ดูไก่มีในนี่เต็มเนี่ย
เอาออกอย่างใดล่ะเอาพัดลมมาเป่าอะ
เอา
บ่เปิ้ลมีที่ฉีดนั่นน่ะ
ฮะ
เอาอย่างดีเนี่ยใดดี
เอาไม่ได้ละกูไฟไหม้มาละ
แม่น
ทีเนี้ยไฟมันละ เดี๋ยวผมต้องเอาแสงนี่ออกมาเนี่ย ดู
โอ้ หมดคันน่ะ ตอนนี้ นะ น้ำประปานะคะทุกคนมันไม่ค่อยไหลไหลก็อ่อนนะคะครูดาไม่สามารถทำอะไรได้เลยกับน้ำเนาะนะคะก็เลยมาเช็คดูปั๊มน้ำนะโดนหนู กัดสายไฟ ฟันเลย <laughs> นะต้องใช้บริการพี่ช่างนะคะมา แก้ไขสายไฟนะเพราะว่าครูดามีปั๊มน้ำนี่นะ มีแท้งน้ำแบบ 1,500 ลิตรเลยนะคนนะมีน้ำเต็มแท้งอยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำยังไงให้ได้เอาน้ำจากแท้งมาใช้นะคะ ประปาภูมิภาคมันก็บ้านเฮาอ่ะ
แม่
มันคือบ่อันมันคือมีปัญหาอย่างอีก ปกติมันต้องปุ่งจวดๆไปเลยกะ
ลองปรับปรุง
ปรับอยู่หันเลยเนาะกี่ปีแล้วเนี่ย โอ้ ปรับปรุง โอเคนะขอถ่ายภาพพี่คนทำงานเอาไปลงช่อง ก็จะแปลงนี่ล้อ บล็อกปอกัน ตั้ง YouTube ก็ไม่ได้ไลฟ์สดมาหลายวันแล้วนะ เมื่อย <laughs> มันเมื่อย โอ้มันคืนบ้านเฮาโตก่อนน่ะ
อ้อยได้
รับหมูเรื่อง
อ้อยบ่ได้
แต่ก็ดีโต๊ะที่อื่นแต่มันก็เย็นขึ้นเนาะควัน ก็ลดลง ทำโต๊ะนั่ง ทำงาน หนักไปหมด ทำออฟฟิศใหม่ <laughs> บล็อก บล็อกนี่ไหนหมด
อาจารย์ไปสอนอยู่ที่ไหนครับที่กัน
ตะก้อนคุณสอนเทพศิรินเนี่ยกะเวลาออกละ
อ๋อ
ก็เลยไปท่องเที่ยว
อ๋อบัดเดียวนี่ เหี่ยว
อีสาน ก็ไขว้แล้วเนาะ <laughs> กลับ ไปแล้วก็ขึ้นยากมาก็ขึ้นยากจะไปนี่ ไก่ โอ้นี่อีกแล้วละ65อีกแล้วปีซืนกันเนาะ พฤษภา65อีกบล็อกอีกอันนึง กระเบื้องกับ ตรงนี้ซ่อมแล้วเหลือตะปูนหน้าบ้านของปูน มาให้โต๊ะเขาแล้วนะ อิฐบล็อก อีกอันหนึ่ง โอ้นี่ถ้าบปูพลาสติกอะง่ายเหมือนกันนะ
แม่นะครับ
เนี่ยก็ปู
พลาสติกนี่มันแข็งแย่ขึ้นเลยครับ
ปูแล้วก็เอาวัน หินกรวดมาลงหินโม่ ปังกระเด้ง หนึ่งก้อน บล็อกเก่าๆ ชะอม ไม่เอาละ ตาย เอาละ จะแกงผักหวานมื้อเที่ยง ไม่ได้กินแล้วกัน ลืมเอาอาหารเม็ดให้น้องแมวอ่ะลืมที่บ้านก็อะไรสองสาม มาละ มันรู้เอามาละ
บ้านปลาไหลก็มีมาบ้านไอ้ฝน
ไหลไหมน้ำ ไหลนิดนึง มันบ่แห้งไง
ข้างบนนี่เป็นแบบแห้งครับ น้ำมันไหลนะ แต่ทั้งลุ่มนี่
โอ้สายน้ำมันมาต้องพุ้นเหรอ
มันตั้งลุ่มมันลิงเนี่ยครับ
แม่น เนี่ย เขาบีบไปยังแบบบอกให้ฉี่บอกให้กุ้งเลย
บนนี่มันสูงมันไหลลงไปที่ตามบน
โอ้
ผมก็จะหาเก่งปั๊มน้ำ
น่ะ
ถ้ามันมีปั๊มมันยุ่งกันนะครับ
น่ะ
ถ้ามีปั๊มนี่ได้ ได้น้ำได้อย่างนี้
เนี่ย น้ำไหลแบบน้ำตา เวลาหันปีเนาะ มันจะปรับปรุงเมื่อไหร่ ไหลอยู่นะไหลน้อยๆ จะได้มานั่ง เล่นหลังบ้าน มุมเก่ามุมเก่า ใส่ไฟปอได้หน่อย เข้าอยู่
มันจะเดินเหรอเดินกัน
แห้งก่อน เอามาแห้งก่อน
มันหมุน
แต่มาแอร์นี่คือเข้าอยู่
มอเตอร์มันมาหมุนเลย
เอาวันนี้หมดเต็มเลยแบบ ไฟมาแล้ว แต่มอเตอร์ไม่หมุน มันทักอยู่หั่นน่ะเนาะ ลองต่อสลา
แล้วมอเตอร์มันหมุนเลย
ซื้อมาตัวใดเนี่ยแปลงเห็นน่ะ ไม่ซูเนาะ
เป็นเอาน้อยกว่านี้ก็ได้ครับต้องเอาใหญ่กว่านี้
ก็ว่านะเขาซื้อเนี่ยเขาก็รู้เรื่องเนาะ
ใหญ่ลงไปเนี่ย3-4-5 พันก็มี3-4 พัน นี่มันตัวใหญ่ลงไปเนี่ย หมด
เนี่ยกะหมดอันเนี้ยกะปุ่งออกแอร์เปิ่นไม่ได้นอน
มีกี่ตัวนี่
ไฟมาแล้วแต่มอเตอร์ไม่หมุน โอ้หลายลืมหลายจันได้ปะ
ผมว่ามดให้อยู่เต็มเนี่ยเอาซื้อนะมาฉีดก็เถอะ
บอกบ้านไอ้ฝนมีก่อนมีอยู่เนาะ
ครับ มีอยู่ครับ
อันเดี๋ยวผลไปเอากันเนอะ
เอาลูกเสือผมไป
เอาขี่ป่ะจ้า
เออ
ใจเย็นเดี๋ยวตัวไปเอาบอก
ไม่ผมไปเอาไปได้ไหม
เดี๋ยว โอ้ผมมีเงินอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนไปสแกนเอา
ครับครับ
บอกครูดา เงินสดหมดละ เงินที่ตัว100 กว่าบาท
โอ้โหมันจะดื่มได้ตัวนึง
ลองดูก่อน มอเตอร์ไม่หมุนนะตอนนี้มดคันนะมดเยอะมากขอกำจัดมดก่อนนะคะ มดเยอะมาก ต้อง ไปหา ยาฆ่ามดก่อน เราจะทำกับข้าวด้วยนะนี่ ตำใบยะนาง จะแกงผักหวานนะคะ แต่ตอนนี้ คกยังมีอยู่กันนี่มี เว้ย หาโคกหาเขียงก็
ก็ตัดก็
เก็บไว้อยู่ เอาแล้วมาซากหินมันนี่ไหน นี่ ซากหิน
เลือก ผมฉีดยาก่อนกัน
นะ
ผมฉีดยา
คิดเลย ไหนอันเดอเตมาแล้วน่ะ
รอดูกัน
ยะ เอาเลยฮะอมิตาพุทธ
มาแค่มัน
สเพสัตตา
มาแค่จะเปลี่ยนได้แค่
เม่นครบเจ็บ สร้างความรำคาญ ก็ไปว่าจะไปซื้อมาแต่ว่าในห้องน้ำก็จะต้องไล่หมดเป็นแถวเลย ห้องน้ำก็ยังไม่ได้คัดได้ถูนะ เคลียร์ซ้ายเคลียร์ขวา
โอ้มันอะไรไม่ลง
กลับไป กลับไปยะนาง ต้องใส่ก่อนนะต้องใส่บ้านเฮา
บางคนก็ใส่ครับ
แกง ข้าวหวานนะ
ฮะ
แกงข้าวหวาน
ใส่ใบยะนางครับ
ใส่กับต้องพูดนะ
เออแต่ผมมาใส่สักเตือเลย
น้ำคุณโคโล
ผมมาใส่สักเตือ แต่ก็แข็งนอนะครับ
นะ อันนี้ใบยะนางเป็นเก้า ตายทันทีเลยอะ
ตายเลย
โป้งใจล้ำ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ มดเยอะมากนะต้องไปซื้อยาฉีดมดนะคะเดี๋ยวช่างจะลองตอนนี้ต่อสายไฟต่ออะไรเรียบร้อยแล้วไฟเข้าแต่ว่าตัวมอเตอร์ไม่หมุนนะคะเดี๋ยวเราจะมาตาม EP ต่อไปกับการซ่อมดู มอเตอร์ว่าได้ผลไหมถ้ามอเตอร์ไม่หมุนก็คือจบนะคะ